อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ การแข่งขันฟุตบอลเอฟเอคัพรอบ 5 เมื่อวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 1-0 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกเอฟเอคัพได้สำเร็จ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์มอบโอกาสทองให้กับฟอนเต้ เดลี่แคมเบล ฟูลแบ็กวัย 19 ปี และเป็นนักเตะดาวรุ่งจากเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ได้ออกสตาร์ทในทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ก่อนเกมดังกล่าวมีการเรียกผู้เล่นจากเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 มาร่วมฝึกซ้อมกับชุดใหญ่หลายคน อาทิเช่นฟลินต์ ซิสเน่ ตาวาเรส คานยา เลชาเบรา และฟอนเต้ เดลี่แคมเบล รวมไปถึงธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร กองกลางดาวรุ่งชาวไทยด้วย นัดถัดไปเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านพบกับหงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 19:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย เบรนแดน ร็อดเจอร์ตั้งเป้าคว้าความสำเร็จในศึกเอฟเอคัพหลังนำเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะไบรตันไปแบบหวุดหวิด 1-0 ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จเมื่อคืนวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ ชัยชนะในเวลาปกติที่ King Power Stadium ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในเกมรอบที่ 5 ที่ค่อนข้างน่าเบื่อ จนกระทั่งเคลิซี่ อิเฮียนาโชมาทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายทำให้เลสเตอร์ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ 2 ฤดูกาลติดต่อกัน ทั้งนี้เลสเตอร์โดนเชลซีเขี่ยตกรอบก่อนรองชนะเลิศไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และร็อดเจอร์ก็ต้องการที่จะไปให้ไกลกว่านั้นในฤดูกาลนี้ โดยร็อดเจอร์กล่าวว่า ผมเชื่อว่าเราดีขึ้น หัวจิตหัวใจในทีมเติบโตขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว มาดูกันว่าเราจะก้าวไปต่อได้ไหม มาดูกันว่าเราจะได้อะไร ทุกคนดีใจที่ไม่ต้องต่อเวลาเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมง เกมนี้เราเสียจังหวะไปเล็กน้อย และเราไม่มีโอกาสมากนัก คุณต้องเดินหน้าสู้ต่อไป มันเป็นอีกหนึ่งคลีนชีทชัยชนะที่ยอดเยี่ยม บรรดาผู้เล่นได้รับโอกาสลงเล่นและผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศอีกครั้ง แต่ทัพจิ้งจอกสยามก็เจอข่าวร้าย หลังเจมส์จัสตินถูกหามออกไปด้วยอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า หลังตกลงมาพื้นผิดจังหวะ ซึ่งโรเจอร์กล่าวว่า หวังว่ามันจะไม่เลวร้ายอย่างที่เห็นในตอนแรก เขาบอกว่าเขาสามารถเดินออกไปได้ และหลังจากไปอยู่ในห้องแต่งตัว 5 นาทีเขาก็ดูโอเคขึ้น ดูครั้งแรกไม่มีอะไรร้ายแรง ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดี เกมนี้ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่แล้วไบรตันเป็นฝ่ายที่เล่นได้ดีกว่า และพวกเขาก็เกือบได้ประตูขึ้นนำไปก่อน เมื่อแอนดี้เซกิรีหลุดไปชิปบอลข้ามตัวแดนนี่วอร์ดในด่านจิ้งจอกเข้าประตู แต่เจ้าตัวยืนล้ำหน้าไปก่อนแล้ว ก่อนเจ้าถิ่นจะอดเฮบ้าง เมื่อเซนกิซุนแดกระทุ้งบอลเข้าประตูไป แต่ไลแมนก็ยกธงล้ำหน้าในจังหวะก่อนหน้านี้ของอีเฮนาโช จากนั้นไม่มีฝ่ายไหนสามารถสร้างโอกาสได้ชัดเจน จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้าย อีเฮนาโชทำประตูที่ 6 ของฤดูกาล จากจังหวะที่ยูริเตลมองได้ลูกเตะมุมสั้นทางขวา ก่อนหยอดมาหน้าปากประตู กองหน้าชาวไนจีเรีย ยืนโล่งคนเดียว เทคตัวโหม่งบอลตรงกรอบเขตโทษ 6 หลาเข้าประตูไป ก่อนจบเกมเลสเตอร์ซิตี้เฉือดไบรตัน 1-0 ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป งานนี้สร้างความผิดหวังให้กับเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือเจ้านกนางนวลเป็นอย่างมาก เราผิดหวังเราทุ่มเทกับเกมนี้มากๆ จะเห็นจิตใจที่เหนื่อยล้าในสนาม แต่เราก็ผ่อนคลายเล็กน้อยหลังจากนั้น ฟอร์มการเล่นของเราดีมาก เราทำได้ดีกว่าพวกเขา เราดีใจกับเรื่องนั้นแต่ก็ผิดหวังกับผลการแข่งขัน ทั้งสองฝ่ายไม่ค่อยจะมีโอกาสมากนักในการทำประตู และมันก็เป็นเกมที่รัดกุม ทั้งสองฝ่ายต่างป้องกันได้ดี เราไม่มีโอกาสมากพอในพื้นที่สุดท้ายที่เราจะพอใจได้ แต่ฟอร์มการเล่นของเราจนถึงจุดนั้นถือว่าดีนะ ในช่วงต่อเวลาพิเศษ เราอาจมีอิทธิพลในเกมมากกว่านี้เล็กน้อย แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น ฟอร์มการเล่นโดยรวมแข็งแกร่งในการเล่นกับทีมที่ดีอย่างเลสเตอร์ เราเป็นทีมที่ดีกว่าตลอด 90 นาที เราทำได้ดีหลายอย่าง แต่มันยากที่จะคิดถึงเรื่องนั้น เพราะเราผิดหวังมากที่เราแพ้ เคลิซี่ อิเฮนาโชกองหน้าจากเลสเตอร์ซิตี้พอใจกับผลการแข่งขันในศึก FA คัพรอบ 5 ที่ตนเองเป็นฮีโร่ยิงประตูในช่วงทดเจ็บให้กับเลสเตอร์เฉือนชนะไบรตันไป 1-0 เกมนี้นักเตะทั้งสองลงเล่นกันท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ อุณหภูมิที่เมืองเลสเตอร์ลดต่ำลงเหลือเพียง-4 องศาเซลเซียส ผมมีความสุขมากทุกคนต่างมีรอยยิ้ม วันนี้อากาศหนาวมาก ทุกคนอยากให้จบเกมโดยเร็ว เราอยากกลับบ้าน และผมเองก็มีความสุขที่เราสามารถคว้าชัยชนะได้ใน 90 นาที เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่เราลงเล่นท่ามกลางอากาศที่หนาวสุดๆ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในสนาม หรือผู้เล่นที่ซุ้มมานั่งสำรองต่างก็รู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งเลยทีเดียว ตอนที่ผมทำประตูได้ทุกคน ต่างก็ดีใจ เพราะอากาศมันหนาวจริงๆ พวกเขาต่างอยากกลับบ้าน แต่มันก็เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของเรา และตอนนี้เรากำลังมองถึงเกมในรอบต่อไป อิเฮนาโชกล่าวทิ้งท้าย สตีฟ บีเกิลโฮโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ยอมรับว่าทีมต้องปรับการเล่นเกมรับหลังแพ้กับดาร์บี้เคาน์ตี้1-2 ในศึกพรีเมียร์ลีก 2 นัดล่าสุด เลสเตอร์เสียประตูเร็วในช่วงครึ่งแรกก่อนมาได้ประตูในช่วงครึ่งหลังจากลูกโหม่งของวิลรัชแต่ก็ไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้หลังจากนั้น ผมผิดหวังกับผลการแข่งขันแต่พอใจกับการตอบสนองของผู้เล่นในช่วงครึ่งหลัง ผมคิดว่าเราทำได้ดีขึ้นกับการเล่นในแดนของคู่ต่อสู้ในช่วงครึ่งหลังและพยายามจะไม่เสียประตู แต่กับการเล่นเกมรับที่ผิดพลาดเราควรจะประกบคู่ต่อสู้ให้ดีมันเป็นความผิดพลาดที่ง่ายเกินไปและสำหรับอีกหนึ่งประตูก็เป็นความผิดพลาดเช่นกัน กองกลางของเราไม่ได้พยายามไล่บอลหรือวิ่งบังทางคู่ต่อสู้ผมคิดว่าพวกเราอาจเสียประตูมากกว่านี้ด้วยซ้ำเราจึงพยายามปรับเปลี่ยนและแก้เกมในช่วงพักครึ่งเหมือนกับเกมก่อนๆและทำได้ดีขึ้น พยายามเล่นเกมรุกสร้างโอกาสมันน่าเสียดายที่เราน่าจะทำประตูได้มากกว่านี้ บีเกิลโฮกล่าวทิ้งท้าย อีเฮียนาโชโมงพังประตูชัยพาเลสเตอร์เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย FA คัพ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ลงสนามในเกม FA คัพรอบ 5 เปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของ Brighton and Hove Albion เบรนแดน ร็อดเจอร์ได้เจมี่วาร์ดี้และวิลเฟรด เอเดดี้กลับมาประจำการอีกครั้งแต่ยังต้องปรับผู้เล่นในตำแหน่งอื่นพอสมควร โดยฟอนเต้เดลิแคมเบลแบ็คขวาดาวรุ่งจากชุด U23 ออกสตาร์ทในทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ร็อดเจอร์ปรับมาเล่นในระบบปากันหลัง 3 ตัวโดยใช้ดานิเอลอามาตีชากราโซยุนซูและเจมส์จัสตินส่วนวิงแบ็คขวาซ้ายใช้ฟอนเต้เดลิแคมเบลและลุคโทมัส แดนกลางวิลเฟรดเอเดดี้กลับมายืนคู่กับยูริเตเลมอง ส่วนแนวรุกอาโยเซ่เปเรสยืนซ้ายเซนกิสอุนแดยืนขวาและเจมี่วาร์ดี้เป็นหน้าเป้าส่วนผู้รักษาประตูสลับมาใช้แดนนี่วอร์ด เกมในครึ่งแรกเป็นทีมเยือนไบรตันที่เป็นฝ่ายครองเกมบุกกดดันเลสเตอร์ได้มากกว่าเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเลสเตอร์ก็ตั้งรับและหาจังหวะโต้กลับได้ดีแต่ทั้งสองทีมยังไม่มีโอกาสทำประตูกันมากสักเท่าไหร่จบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ที่0-0 ครึ่งหลังเลสเตอร์เปลี่ยนเอาเจมส์แมดดิสันฮัมซาชาวดรีและเคริซี่อิเฮียนาโชลงมาเล่นแทนอาโยเซ่เปเรสวิลเฟรดเอดิดีและเจมี่วาร์ดี้ นาทีที่ 65 แอนดี้เซกิรีหลุดไปส่งบอลตุงตะข่ายแต่ผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้า นาทีที่ 67 เป็นเลสเตอร์ที่ส่งบอลเข้าประตูไปได้บ้างจากเจนซิซุนแดแต่เคริซี่อิเฮียนาโชอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนแล้ว นาทีที่ 71 เจมส์จัสตินได้รับบาดเจ็บที่เข่าขวาต้องเปลี่ยนให้คริสเตียนฟุกลงมาเล่นแทน ท้ายเกมเลสเตอร์บุกมากขึ้นนาทีที่ 86 เซนกิตอุนแดหลุดไปยิงมุมแคบแต่ก็ยังติดเซฟผู้รักษาประตูไบรตัน เกมทำท่าจะจบลงที่0-0ต้องต่อเวลาพิเศษแต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ยูริเตลมองก็หยอดจากเส้นหลังลึกมาเสาสองอีเฮนาโชขึ้นโหม่งเข้าประตูไปอย่างสวยงามเลสเตอร์ขึ้นนำในนาทีที่ 90+5 และก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้เลสเตอร์จึงผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไป โดยนัดถัดไปเลสเตอร์จะเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้เวลา 19:30 น.